หน้าไม่ยิงหลังยิงเอง สิงห์บลูบุกขย่ำนกนางนวลสามประตูต่อหนึ่ง
ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ ผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสับหลอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกท่านในด่านของไบรตันไม่เล่นพลาดจนทำให้ทีมเสียจุดโทษ เชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดก็ไม่ได้มีความน่าเกรงกลัวอะไรเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งในช่วงครึ่งเวลาหลังที่แม้จะเสียประตูตีเสมอไปก่อน แต่พวกเขาก็สามารถกลับมาได้อย่างรวดเร็ว จากจังหวะซัดตุ้มของลิสเจมและจังหวะโขกของเคิร์ตซูมาและเกมนี้บรรดาแข้งตัวสร้างสรรค์เกมอย่างเมสันเมาส์รูเบนลอฟตัสชิกและคายฮาวเวิร์ดพวกเขาจบ สี่สิบห้า นาทีแรกด้วยการถูกแดนกลางของไบรตันไล่ขย่มไล่บี้กันจนไม่มีเวลาได้คิดได้ตัดสินใจอะไรกันมากนัก และพอเมื่อได้บอลไว้ในครอบครอง ก็กลับไม่สามารถรังสรรค์มิติอะไรมาสู่ทีมได้ โดยในส่วนนี้ทางด้านของคายฮาวเวิร์ดเราอาจจะต้องขอละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนละกัน เพราะนอกจากเจ้าตัวจะเพิ่งย้ายทีมมาใหม่แล้ว เวลาในการฝึกซ้อมร่วมกับทีมก็ยังน้อยเอามากๆอีก บวกกับที่สภาพแวดล้อมตัวผู้เล่นหน้าเดิมอย่างรูเบนลอฟตัสชีกก็ดันไม่สามารถงัดฟอร์มอะไรมาช่วยทีมได้เลย ส่วนเมสันเมาส์ก็มัวไปวุ่นวายอยู่กับจังหวะตามซ้อนตามช่วยมาร์กอสอลอนโซอยู่ ดังนั้นเรื่องของฟอร์มการเล่นของคายฮาวเวิร์ดเราจึงขอยกเอาไว้ก่อนแล้วกัน และจนกระทั่งเกมนี้เข้าสู่ช่วงครึ่งเวลาหลัง แดนกลางของเชลซีก็ยังไม่ดีขึ้น จนสุดท้ายแฟรงค์แลมพาร์ดก็ตัดสินใจถอดลอฟตัสชีกที่ฟอร์มออกทะเลไปไกลเอามากๆออกไปจากสนาม แล้วส่งทางด้านของลอสบาร์คลีย์ลงมาแทน ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้ทีมดูเริ่มจะมีลูกทะลุทะลวงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่ผู้เล่นที่ดูหวือหวาและค่อนข้างน่าประทับใจที่สุดในเกมรุกของทัพสิงห์บลูวันนี้ กลับกลายเป็นแข้งหน้าใหม่อย่างติโมแวร์เนอร์ที่นอกจากจะมีเรื่องของความขยันในการช่วยทั้งเกมรุกและรับแล้ว เจ้าตัวยังแสดงให้เห็นถึงสปีดความเร็วในการไปกับบอลรวมถึงความฉลาดในการวิ่งเลี้ยงลายกองหลังเพื่อไปรับบอลทะลุช่องจากเพื่อนร่วมทีมอีกทำให้เมื่อดูจากภาพรวมในเกมนี้แล้ว ก็ถือว่าฟอร์มของแวร์เนอร์นั้นเป็นการส่งสัญญาณที่ดีสำหรับแฟนๆเชลซีในตำแหน่งศูนย์หน้าคนใหม่ของทีมเลยทีเดียว แม้ว่าช่วงครึ่งหลังอาจจะมีหายเงียบไปหน่อยก็ตาม แต่ท้ายเกมเราก็เพิ่งมาเข้าใจว่าตัวเขานั้นมีอาการบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกแล้ว ส่วนในแง่ของเกมรับสำหรับคู่มิดฟิลด์อย่างจอร์จินโญ่และกองเต้ เกมนี้ก็ถือว่าทั้งคู่ประสานงานช่วยกันเก็บกวาดหน้ากรอบเขตโทษได้เป็นอย่างดี ในขณะที่คู่เซนเตอร์ที่ถูกวิจารณ์มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว เอาจริงๆเกมนี้ก็ยังไม่ได้มีแผลอะไรให้ตำหนิมากนัก ในขณะที่เคิร์ตซูมาก็สามารถโชว์ฟอร์มเด่นและทำประตูได้อีกด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคำตอบของคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยเมื่อก่อนหน้านี้ว่าทำไมเชลซีถึงพยายามเซ็นแบ็กซ้ายตัวใหม่เข้ามาอยู่ได้ ทั้งๆที่ดูแล้วตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและนายทวารน่าจะเป็นจุดที่พวกเขาควรต้องเร่งแก้ไขมากกว่า จนกระทั่งเมื่อเราได้มาเห็นฟอร์มของมาร์กอสอลอนโซในเกมนี้เนี่ยแหละ โอ้โห บ้าจริงๆ ส่วนในรายของเกปาลูกที่เสียประตูก็ต้องชื่นชมการยิงของเลอันโดทอสซาแหละ ที่ซัดลูกนั้นได้อย่างสวยงามสุดๆ แต่พอกลับมาย้อนดูภาพช้ามันก็อดที่จะตั้งคำถามไม่ได้จริงๆว่า ลูกนั้นเกปาเซฟไม่ไหวจริงๆหรอไหนจะยังมีช่วงครึ่งแรกที่เกปามีจังหวะออกมาตัดบอลกลางอากาศวืดอีกซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะเอายังไงกับเขาต่อดีและสาเหตุสำคัญที่เกมนี้ผู้เล่นของเชลซีหลายคนเล่นกันปั่นป่วนไม่เป็นตัวของตัวเองก็ต้องชื่นชมไปที่แนวทางและวิธีการเล่นของเจ้าบ้านอย่างไบรตันนี่แหละพวกเขาไม่เกรงกลัวที่จะครองบอลในแดนของตัวเองกันเลยแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกแข้งสิงห์บลูหลายคนวิ่งเข้ารุมแย่งรุม pressing ในแดนบนแต่ก็ยังกล้าเคาะบอลครองบอลแก้ไขจังหวะอันตรายเหล่านั้นออกมาได้เรื่อยๆด้วยการต่อบอลแบบเท้าสู่เท้าแถมพวกเขายังมีริมเส้นสองข้างอย่างทาริกแลมตี้และซอลิมาร์ที่โคตรจี๊ดจ๊าดคอยวิ่งปั่นป่วนแผงเกมรับของเชลซีอยู่ตลอดน่าเสียดายที่จังหวะสุดท้ายพวกเขากลับไม่เฉียบคมพอที่จะเจาะเกมรับของเชลซีเพื่อบวกประตูให้ตัวเองได้แต่กลับไปผิดพลาดกันจนถูกความเด็ดขาดของทีมเยือนเล่นงานเอาถึงขั้นเสียประตูและพ่ายแพ้ไปในเกมนี้ซึ่งหลังจบเกมก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าแม้เชลซีจะเสริมทัพมาได้อย่างน่าสนใจแต่ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่ต้องการเวลาในการปรับจูนอีกสักนิดสักหน่อยส่วนแข้งที่ดูมีแววว่าน่าจะโอเคสุดๆก็คงจะเป็นในรายของแวร์เนอร์นี่แหละส่วนฮาแวร์ตอาจต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยบวกกับสภาพแวดล้อมของผู้เล่นเชลซีหน้าเก่าที่ก็ต้องช่วยกันกลับมาเค้นฟอร์มเก่งกันได้แล้วเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระแข้งหน้าใหม่ซึ่งหลังจากนี้หากผู้เล่นบาดเจ็บเริ่มกลับมาลงเล่นกันได้โดยเฉพาะในรายของคริสเตียนพูลิซิชเชื่อว่าเขาก็น่าจะสามารถช่วยให้แวร์เนอร์และฮาแวร์ตเค้นฟอร์มเก่งและมีส่วนร่วมกับทีมได้มากกว่านี้ส่วนเกปาณเวลานี้คงต้องปรับต้องแก้ไขกันโดยด่วนแล้วแหละเพราะยังไงเขาก็คือนายทวารที่แพงที่สุดแน่นอนว่ายังไงก็ต้องแบกรับความกดดันมากที่สุดด้วยเช่นกันแล้วพอตอนนี้เจ้าตัวเริ่ม control สิ่งเหล่านี้เอาไว้ไม่ได้มันก็ไม่แปลกที่เจ้าตัวจะเริ่มก่อความผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียหายมากด้วยเช่นกันซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะจัดการกับตำแหน่งผู้รักษาประตูของเขาอย่างไรดีและทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจากทางเพจสับหลอกเท่านั้นไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้เลย ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะพวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกันแค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลยมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ